ออยแล้วว่าเราไปตามหา Herobrine ต่อเถอะ
ไปลุยกันเลย
ไป
เออพี่ครับขอแอปเปิลลูกหนึ่งครับ
ไม่มีอะน้อง มีแต่ความตายอะเอาไหม
เฮ้ยไม่เอาอ่ะโดนคนหน้าอุบาทฆ่าตายแล้วตายตามไม่หลับว่ะ
ดังนั้น
ออยแล้วที่เราจะไปต่ออีกที่นึงล่ะคือที่ไหน
ที่ต่อไปเหรอครับ อืม อื
แล้วมองแอปเปิลทำไม
ม
เย้
ก็มันน่ากินดีครับ อืม
แล้วตกลงจะไปที่ไหนเนี่ย
อ๋อ ไปที่พิกซอมบี้ครับ
ไปอยู่ตรงไหนล่ะ
ก็ข้างบนนั้นนะครับ ข้างบนนั้นนะครับ
ไปกันเลย
ย่อ